กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระอิสิทาสีเถรีรูปนี้ครับ เดิมทีท่านเป็นผู้ชายมาก่อน และได้สั่งสมบุญบารมีไว้ในชาติก่อนๆแล้วครับ แต่ในชาติที่7ครับ จากชาติสุดท้าย เขาได้ไปเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่นครับ ตายจากชาตินั้นแล้วครับ ก็ต้องไปตกนรกอยู่หลายร้อยปีครับ พอพ้นจากนรกนั้นแล้วครับ ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก3ชาติ ตายจากนั้นก็ไปเกิดเป็นกระเทยเป็นลูกทาส ตายจากลูกทาสก็ไปเกิดเป็นลูกสาวช่างทำเกวียนที่ยากจนครับ เมื่อลูกชายนายเกวียนมาพบเข้าก็เอาไปเป็นเมีย แต่นายคิริธาสได้มีเมียอยู่ก่อนแล้วครับ เมียเก่าของนายคิริธาสเป็นคนดีมีศีลธรรม เมียน้อยลูกสาวช่างทำเกวียน มีปกติเป็นคนขี้อิจฉาริษยา เมื่อมาเป็นเมียน้อยเขาครับ ก็พยายามยุยงให้สามีเกลียดเมียหลวงครับ จนเมียหลวงอยู่ไม่ได้ครับ นางเลยได้ครองความเป็นใหญ่ในบ้านไปจนตายครับ ในพุทธกาลนี้ครับ นางได้ไปเกิดเป็นธิดาของเศรษฐีที่พรั่งพร้อมไปด้วยสมบัติครับ ทั้งศีลาจาวัตรก็ดีงามครับ มีชื่อว่า อิสิทาสี พอนางโตเป็นสาวแล้วครับ บิดามารดาก็มอบให้กับบุตรเศรษฐีคนหนึ่งครับ ที่พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ อิสิทาสีได้ทำหน้าที่แม่บ้านอย่างดีครับ ปฏิบัติสามีดังเทวดาครับ แต่นางก็ได้อยู่กับสามีได้เพียงเดือนเดียวครับ ด้วยผลกรรมแห่งของนางครับ ก็ทำให้สามีเกิดความเบื่อหน่าย นำนางออกจากเรือนไปครับ ทั้งที่นางไม่ได้มีความผิดอะไรเลย มาดูจากปากคำที่นางเล่าไว้เองนี้ครับ ข้าพเจ้าเกิดที่กรุงอุชเชนี ราชธานีของแคว้นอวันตี บิดาของข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีผู้มีศีล ข้าพเจ้าเป็นธิดาคนเดียวของท่าน จึงเป็นที่รักและโปรดปรานและเอ็นดู ต่อมาเศรษฐีเมืองสาเกตมาขอข้าพเจ้าให้แก่บุตรของเขา บิดาจึงยกข้าพเจ้าให้ไปเป็นสะใภ้เขา ข้าพเจ้าเข้าไปทำความนอบน้อมด้วยเสียงกล้าว ไหว้เท้าพ่อผัวและแม่ผัวทั้งเช้าและเย็น ตามวิธีที่ถูกสั่งสอนมา ข้าพเจ้าเห็นพี่น้องคนใกล้เคียง หรือแม้แต่คนสนิทเพียงคนเดียวของสามี ข้าพเจ้าก็หวาดกลัว ต้องให้ที่นั่งเขา ต้องรับรองเขาด้วยข้าวน้ำอย่างเรียบร้อย เมื่อเข้าเรือนไปที่ประตู จะต้องล้างมือล้างเท้าก่อน แล้วประนมมือเข้าไปหาสามี ต้องถือหวี เครื่องลูบไล้ ยาหยอดตาและกระจก แต่งตัวให้สามีเองทีเดียวเหมือนหญิงรับใช้ ต้องหุงข้าวต้มแกงเอง ล้างภาชนะเอง ต้องปฏิบัติสามีเหมือนอย่างมารดาปรนนิบัติบุตรคนเดียว ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดี ทำหน้าที่ภรรยาครบถ้วน เลิกมานะถือตัว ขยันไม่เกียจคร้าน มีศีล มีอย่างนี้สามีก็ยังเกลียด เขาบอกกับบิดามารดาว่าฉันจะลาไป และฉันจะไม่ขออยู่ร่วมกับอิสิทาสี ทั้งจะไม่ขออยู่ร่วมในเรือนหลังเดียวกันด้วย บิดามารดาพูดกับเขาว่า อย่าพูดอย่างนั้นสิลูก อิสิทาสีเป็นคนฉลาด มีความสามารถขยันไม่เกียจคร้าน ทำไมเจ้าไม่ชอบเขาล่ะลูกเอ๋ย เขาได้ตอบว่าอิสิทาสีไม่เบียดเบียนอะไรฉันหรอก แต่ฉันไม่อยากอยู่ร่วมกับเขา ฉันเกลียดเขา ฉันอยู่กับเขามาพอแล้ว ฉันขอลาไปก่อนละ แม่ผัวและพ่อผัวฟังคำของเขาแล้ว ได้ถามข้าพเจ้าว่า เจ้าได้ทำอะไรผิดต่อเขา จึงถูกเขาทอดทิ้ง จงพูดไปตามความจริงสิ ข้าพเจ้าตอบว่า หนูไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่ได้เบียดเบียนเขา ทั้งไม่ได้พูดคำหยาบคาย หนูหรือจะกล้าทำสิ่งที่สามีเกลียดได้ บิดาและมารดาของเขามีความเสียใจเป็นทุกข์ หวังจะถนอมบุตรจึงนำข้าพเจ้าไปส่งที่บ้านบิดามารดาข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากลายเป็นแม่ม่ายอยู่ไม่นาน บิดาก็ยกข้าพเจ้าให้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งมีฐานะต่ำกว่าสามีคนแรก แต่เขาเป็นสามีข้าพเจ้าได้เพียงเดือนเดียว เขาก็ขับข้าพเจ้าผู้ปฏิบัติสามีดุจทาสีอีก เมื่อข้าพเจ้ามาอยู่บ้านไม่นานนัก บิดาเห็นขอทานคนหนึ่ง ก็เลยยกข้าพเจ้าให้เป็นภรรยาของเขา เขาเป็นสามีข้าพเจ้าเพียงครึ่งเดือน เขาก็บอกเลิกกับข้าพเจ้า ขอกลับไปเป็นขอทานอย่างเดิม เมื่ออยู่โดดเดี่ยวอีก ข้าพเจ้าก็คิดว่าจะจำขอลาบิดาและมารดาไปตาย หรือมิฉะนั้นก็บวชเสียดีกว่า ในขณะนั้นพระแม่เจ้าชินทัตตา ผู้ทรงพระวินัยเป็นพหูสูตรสมบูรณ์ด้วยศีล กำลังเที่ยวบิณฑบาตมายังเรือนของบิดา ข้าพเจ้าเห็นท่านแล้ว จึงลุกขึ้นไปจัดอาสนะของตนถวายท่าน เมื่อท่านนั่งเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าก็กราบเท้าและถวายอาหาร เมื่อท่านฉันเสร็จแล้ว จึงเรียนท่านว่าพระแม่เจ้า ดิฉันต้องการจะบวชเจ้าค่ะ ลำดับนั้นบิดาได้พูดกับข้าพเจ้าว่าลูกเอ๋ย ลูกจงประพฤติธรรมอยู่ในเรือนนี้แล้วกัน จงเลี้ยงดูสมณพราหมณ์ด้วยข้าวน้ำไปเถิดลูก ข้าพเจ้าร้องไห้ประนมมือพูดกับบิดาว่า พ่อจ๋าความจริงลูกได้ทำบาปมามากแล้ว ลูกจะขอชำระบาปนั้นให้เสร็จสิ้นกันเสียที บิดาจึงอวยพรข้าพเจ้าว่า ขอลูกจงบรรลุโพธิญาณธรรมอันเลิศ และได้พระนิพพานมีพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประเสริฐสุดแห่งสัตว์เท้า ทรงกระทำให้แจ้งแล้วเถิดเมื่อนางบวชได้7 วัน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์และระลึกชาติก่อนได้7 ชาติครับ และท่านได้เล่าประวัติส่วนตัวดังนี้ครับ เมื่อข้าพเจ้าเป็นชายเกิดในนครเอลกัจฉะ เป็นช่างทองมีทรัพย์มาก มัวเมาในวัยหนุ่มได้เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ตายจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดในนรกเป็นเวลาช้านาน ตายจากนรกแล้วมาเกิดเป็นลิง พอคลอดได้7 วัน ลิงจ่าฝูงก็ได้กัดอวัยวะสืบพันธุ์ นี่เป็นผลกรรมที่เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น ตายจากลิงแล้วก็ไปเกิดในท้องแม่แพะตาบอดและเป็นง่อย อยู่ในป่าแคว้นสินทบ พออายุได้12 ปี พาเด็กขี่หลังไปกระแทกอวัยวะเพศ ป่วยเป็นโรคหนอนฟอน นี่เป็นผลกรรมที่เป็นชู้ภรรยาผู้อื่น จุติจากกำเนิดโคแล้วไปเกิดในเรือนทาสี ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชาย พออายุได้30 ปีก็ตาย แล้วไปเกิดเป็นหญิงลูกช่างทำเกวียนที่ยากจนขั้นต้น ต้องถูกกลุ่มทวงหนี้ เมื่อมีหนี้พอกพูนทับถมมากขึ้น นายกองเกวียนก็รีบสมบัติครับ และฉุดข้าพเจ้าไปบ้านของเขา บุตรนายกองเกวียนชื่อคิริธาตเห็นข้าพเจ้าแล้วก็มีจิตปฏิสัมพันธ์ขอไปเป็นภรรยาครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ